ห่างหายไปนานพอสมควรเลยนะคะ ก็ มาพบกันอีกครั้งนะคะ เย่ วันนี้นะคะ ออมก็ จะ มาวอร์มมือก่อนละกันในโหมด แรงนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวลองเชิญเพื่อนมานะคะ กด3ดีกว่า ลองเชิญดูนะกัน โอเค ว่าจะกด3นะคะ แต่ว่าเพื่อนชวน โอเค ทำไมเพื่อนปิงสูงขนาดนี้ เปลี่ยนเป็นโหมดอื่นแล้วกัน โอเค มาซ้อมมือกับโหมดบอลนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่า เพื่อนจะมาไหม ไม่ได้เล่นนานมากเพราะว่าออมไปต่างจังหวัดนะคะ เพิ่งกลับมา โอเค ไป4คนนะคะ บิว ก็รอชมคลิปนะคะทุกคน ออมไป ต่างจังหวัดมา ก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คลิป กินนะคะ แล้วก็ไปตลาดนิดหน่อย <laughs> อุ้ย อันนี้ก็ เราสามารถเปลี่ยนกับเพื่อนข้างบนได้ เล่นซุน อุ้ย Tigreal ก็น่าเล่นนะ เล่น Tigreal ค่ะ
For honor!
มันมีให้เลือกด้วย ถ้าเพื่อนไม่เอาเราเอาแทน อันนี้ก็เป็นโหมดก็ดีนะคะ มันปรับใหม่ นานแล้วแหละ แต่ออมไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้นะคะ พอกลับมาเล่นก็ โอเคค่ะ แบบ
For honor!
เหมือนเล่นแทนเพื่อนได้
For honor!
สลับตัวไม่ได้ก็แบบนี้ก็ลงมือนะคะ โอเค ไม่ค่อยถนัดแทงนะคะ แต่ว่าอยากเล่น Tigreal ค่ะ ก็จะมาเล่นนะคะ โอ้แล้วออมก็ ทำช่วงใหม่ก็คือช่วง React เพลงนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ออม React เพลงอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ ตอนนี้ออม React เพลงไปแล้ว2คลิปค่ะ ก็เห็นเพื่อน คอมเมนต์มาว่าอยากให้ React เพลงของ พี่แน็กชาลีนะคะ ก็รอติดตามได้นะคะ ออมก็จะมานั่ง React ให้นะคะ และออมก็อยากทำ React ต่างๆนะคะ นอกจากเพลงก็จะเป็นแบบคลิปตลกอะไรเงี้ย แต่ก็อยากให้เพื่อนๆแบบส่งคลิปเข้ามานะคะ แต่ว่า ยังไม่รู้ว่าจะให้เพื่อนๆส่งคลิปเข้ามาทางไหนนะคะเดี๋ยวออมลอง
Welcome to Mobile Legends!
ขอนึกดูก่อน <laughs> มา ออมเล่น Tigreal เป็นแทงที่ ไม่เคยเล่นเหมือนกันค่ะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เป็นกำลังใจให้ด้วย
Smash them! All troops deployed!
Oh my god เนาะ เชื่อ ตรงนี้เป็นหิน โอ้โห โอ้โห อุ้ย
This hammer is the most precious
ฟังโก้ ดึงไม่โดน
Initiate retreat!
legacy of a great warrior.
โอ้โห ผ่านไปไม่กี่นาที เลือดเรานั้น เหลือ แค่ขีดเดียวเองค่ะท่านผู้ชม
Even death cannot deprive our iron will.
เราเป็นแทง ที่
First blood.
โอ้ได้ด้วย สุดยอด ไม่ได้เล่นนานนะคะ ซ้อมมือสักหน่อย อุ๊ย ตายแล้ว
Ally has been slain.
อุ๊ย อุ๊ย
Banish the darkness!
เฮ้อ ตาย
An enemy has been slain. Ally has been slain.
ก็อาจจะเห็นหน้าออมแบบ
Enemy triple kill.
แปลกไปนะคะ นี่ออมแบบกำลังช่วงนี้กำลังหัดกรีดอายไลเนอร์นะคะ
Expectation can be a burden.
ก็แบบ อยากเป็นทำช่องเล็กๆ แบบเป็นช่วงเล็กๆนะคะ แบบ ความทรงจำในการแบบ แต่งหน้า
We are the shield of the people!
ก็เดี๋ยวออมก็จะ
An enemy has been slain.
จะทำช่วงแบบ
Double kill.
แต่งหน้าแบบอยากลองไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ออมก็ลองก็สนุกดี
Triple kill.
เป็นเหมือนศิลปะค่ะ
Ally has been
โอ้ตอนนี้เราตีป้อมเพื่อ
shut down. Your team destroyed a turret.
โอ้โห หุ้ย อุ้ยนิดเดียว ฟังโก้มา อุ้ย ฟังโก้ดึงจริง เพื่อ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน อุ้ย
To protect our homeland is a knight's duty.
อยากเล่นกับออมนะคะ ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วก็พิมพ์ ชื่อในเกมมาได้เลยนะ คะ
I do not back down.
ก็ถ้าออมเล่นออม
I
จะได้ จำได้
banish the darkness!
Has been slain.
อุ้ยโอ้โห
Shut down. Double kill.
ตาย
An enemy has been slain.
คือบางทีแบบ ตอนนี้เพื่อนในเกมออมเยอะมากๆนะคะ แล้วแบบออมไม่รู้ว่า ใครเป็นใครแต่ออมก็จำได้ เป็น คนๆนะคะ บางคนที่แบบเล่นด้วยบ่อยๆ ก็จะจำได้ก็แนะนำให้เพื่อนๆแบบ พิมพ์ชื่อในเกมหรือว่า ทัก มาในแชท
Together we are the Light's Order.
ว่าแบบ
We fight to the end.
ชื่อ เกมนี้ชื่อนี้นะ ออมก็จะจำไว้ค่ะ ก็เล่นตัวไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ ว่าเล่นแท้ง หรือว่าเล่นเมจตัวไหน จะได้เข้ามาจอยๆกับออมได้
A costly victory will pale in weak.
เพื่อ สถานการณ์ไม่สู้ดี
Darkness!
เพื่อ อุ้ย อุ้ย เหลือแท้งคนเดียว ช่วงนี้อากาศก็หนาวนะคะทุกคน ออมก็ เดี๋ยวดู อุ้ย
March on!
เอื้อตาย
No. Not
เอื้อโหเอื้อตายนี่
now.
อุ้ย <laughs> เอื้อเราไม่มี MM นะคะ ก็ค่อนข้างเสียเปรียบฝั่งนั้น ฝั่งนั้น MM 2 ยิงไกล แล้วเราแบบ ตัวใกล้ๆ มันก็ค่อน ข้างจะ
A true knight never says die.
เสียเปรียบเอาเรื่องเลย อุ้ย มาแล้วจ้า
Banish the darkness!
นี่ อุ้ยแทง เออ ยิง โอเค
Although I'm walking in the frost, the warmth of my heart will not dissipate.
ไอเราก็ไม่มี damage ซะด้วย อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลย เฮ้ย โดนโยน โดนโยนแบบงงๆ มาแล้วจ้า รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาไอเทมให้
I stand for the Empire!
ใช้ เฮ้ย จะรีบไปแทงให้น้อง เฮือ
A real man never hides in
เฮือ นี่แข็งตายเลยตายแล้ว
bush.
เฮ้ย เอื้อโดน เอื้อ โอ้โหคาป้อมเลย
Beneath the lining of glory.
มาแล้วจ้า อุ้ย
Banish the darkness!
ว้าว โอ้ย ตาย เอื้อ ตายเลย ว้าว สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเลยค่ะ มีสิทธิ์ที่จะแพ้ เป็นการวอร์มมือที่ โอ้โหจอฮี โอ้มาแล้วมาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามี item แล้ว โอ้โห
A true hero has come to help.
มาแล้วจ้า Tigreal มาแล้วจ้า เอื้อ เอื้อ
War benefits none.
โอ้โหเราไม่มี damage อะไรเลย
Initiate retreat.
เขาบอกให้ เรา
Banish the darkness!
เฮ้ย
Launch initiate
เอื้อ
has been slain.
โอเคถอย เอื้อถอย โอ้โห ถอยไม่ได้จอ ฮี
A real man
Launch attack.
โอเค
bush.
<laughs> โอ้โห fighter กับแทง จะรอดไหมเนี่ย ตอนนี้มันหลบ
A true hero has come to help.
เพื่อ มาแล้วจ้า เฮ้ย มาตายใช่ไหม
Enemy has been slain.
นี่ยอมตายเลยทีเดียว เอื้อ เอื้อ เฮ้ยเดี๋ยว
Killing spree.
โอ้โห เลือดแค่นี้ตายนะคะทุกคน หมายถึงออมเนี่ย
Even death cannot deprive our iron will.
ถ้าจะมีเลือดแค่นี้ตายเสียดีกว่าไหม โอ้โห
Marshal.
โอ้โห ไม่ไหวนะคะ เพื่อ ว้าว ตายหมดเลย ตายหมดเลย ว้าว ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเรา ไม่มี MM อะ damage ไม่พอ โอ้ยดูสกอร์ของออม 1-51 เพื่อ
Our turret has been destroyed.
Tigreal จ้า Tigreal มาแล้วจ้า
War benefits none.
เราจะกันได้สักกี่นะ
Banish darkness!
เพื่อ
A costly victory.
เฮ้ยอู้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  อู้
Enemy rampage.
โอ้โห
Enemy rampage.
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
Our base is under attack.
ไม่ไหวจริงๆฆ่าฉันดีกว่า เอื้อ
Thank you. Sorry.
โอ้
Clear up lane. Okay.
สุดยอดค่ะทุกคน ปรบมือให้
Defeat.
ต้องยอมค่ะ <laughs> เพื่อ คือโหมดนี้ก็คือเป็นโหมดสุ่มนะคะ
No challenge too big, no.
ก็ไม่แปลกใจ ว่า คือถ้าสุ่มได้ตัวที่ถนัดก็ดีไปนะคะ แต่ว่าถ้าได้ตัวที่แบบ เล่นไม่ได้ก็ตุยเย่เลยนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวออมจะลงแรงเลยแล้วกัน ชวนเพื่อนนะคะ อุ้ยเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า